แปดเพิ่มเจ็ดเพิ่มเจ็ดไม่พอเท่าไหร่ล่ะ
เพิ่มเจ็ดไม่
ลด
พอ ลด สามเพิ่ม สิบ
เป็น
เป็น สิบห้า
เออ
สิบห้าลด แปดลดแปดลดแปดไม่ พอ
ลด
ลดแปดไม่พอลดสิบ
เออเพิ่ม
ลดแปดไม่พอลด
สิบ
สิบ
เพิ่ม
เพิ่ม
แปดเพิ่ม เออเป็นเท่าไหร่
เป็น ไม่รู้เลย
เอาสิบห้าลดแปดนะ
สิบ ห้าลดแปดลดแปดไม่พอลด สิบ
เพิ่ม
เพิ่มสองเป็น
เป็น
เจ็ด
อืม
เจ็ด ลด เจ็ดเพิ่มสองเป็นเก้า
อืม
โหข้อเดียวใช้เวลาหนึ่งนาทีกว่า
ต่อไป
สาม เพิ่ม แปด หรือไม่ใช่สามเพิ่มแปดเพิ่มแปดไม่พอลดสอง เพิ่มสิบเป็นสิบเอ็ดสิบ
อืม
เอ็ด เพิ่มเจ็ดเป็น สิบแปดสิบแปดเพิ่ม สี่ เป็น ยี่สิบสอง แปดเพิ่มสอง แปดเพิ่มสอง แปดเพิ่ม สอง เป็นสิบสิบเพิ่มสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่
อืมสิบสี่ลดเจ็ด
ลดเจ็ด
พอไหม
ไม่พอลดสิบ เพิ่มสาม
ตอบ
ตอบ เจ็ด เก้าเพิ่มสองเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดเพิ่มห้าสิบหกสิบหก สิบ หก
ลด
ลด สิบ หก ลด เก้า สิบหกลดเก้า
สิบหกลดเก้าพอเปล่า
ไม่พอ
ไม่พอแล้วลดอะไรล่ะ
นั่งดีๆไม่ได้เหรอกอไผ่ทำไมต้องโยกไปโยกมา
ลด ฮะ
สิบหกแล้วลด ลดเก้าไม่พอแล้วลดอะไรล่ะ
ลดสิบเพิ่มหนึ่ง
ตอบ
เจ็ด โอเคให้ย้ำไปชิวชิวชิวห่างไปไปไป
เก็บ
นิสัย